สวัสดีค่ะ แฟนขับรถค่ะ <laughs> อุ๊บสละพี่น้องคะมื้อนี้พากันไปกินข้าวข้างนอกค่ะ มื้อนี้เราบ่มีหมู่เลยไปเป็นหมู่เราเนาะค่ะ ไปตัดผมมาใหม่ด้วยเพิ่นเป็นเดอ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 ดาดา ไปค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ไปร้านอาหารไทยค่ะ ถ้าไปกินน้ำกันสองคนยังไปร้านอาหารไทยเนาะค่ะเนาะถ้าไปกินกับกลุ่มในกลุ่มเพิ่นก็สิไปร้านอาหารอันอื่นเนาะค่ะ มื้อนี้พากันไปกินอาหารไทยไปร้านใกล้ๆบ้านค่ะ ไปเบิ่งค่ะว่าเขาเจ้าสิมีอีหยังขาย ก็ร้านใหญ่อยู่ค่ะ ต้องจองเนาะค่ะเนาะต้องจองถ้าบ่จองก็ บ่สามารถสิเข้าได้ Hast du Maske mit?
Nö.
เออบ่พากันได้เอาอันนี้มา เอาอันหน้ากากพี่น้องป้องไปค่ะ เบิ่งนั่นเห็นบ่ ว่าทำมา โอ้ โชคดีค่ะพี่น้องค่ะข่อยมีหน้ากากติดกระเป๋า <laughs> Du hast Glück gehabt, du.
Ich gehe da ohne rein, mich interessiert das nicht.
Ja, du interessiert nicht, aber du darfst nicht da rein.
Doch. Genau wie beim Ivan.
Nee. Ja? Vielleicht nicht so ehrlich so wie ihr Ivan. บอกแล้วว่าเจ้าก็สิบ่โชคดีคืออันร้านบางร้านบางร้านเขาเจ้าบ่ให้เข้าเลยเด้อค่ะ นี่ข่อยมีหน้ากากติดกระเป๋าอยู่สองสามอยู่สามอันเนาะค่ะ เอาไว้ถ้าเพื่อหมู่เพื่อพวกพร้อมเด้ก็เลยเอาติดไว้เนาะค่ะเนาะ อัน พี่น้องคะข่อยก็อยากกันทายอยู่ยามไปกินข้าวกินน้ำแฟนก็อยากอายหมู่อยากอายหยังสิแหมค่ะ แบบว่า เขาเจ้าก็ บ่ค่อยอยากให้ทายเนาะค่ะ แฟนแล้วอยากอายพวกอยากอายในกลุ่มเพิ่น <laughs> ก็สิอายอีหยังคนเฮ็ดทั่วบ้านทั่วเมือง แต่ว่า อยู่บ้านนี้เมืองนี้เขาเจ้าก็เหลียวเบิ่งเฮาคักอีหลีเด้อค่ะ <laughs> เขาเจ้าแบบว่ายามเฮาถ่ายจังซี่มันก็มีปัญหาในจักหน่อยแบบว่าเขาเจ้าบ่อยากเข้ากล้องเนาะค่ะเนาะแต่ละคนน่ะ หมู่พวกคือกันค่ะ เขาเจ้าก็สิบ่มีคนเข้ากล้องเลยเด้อค่ะ บ่คืออยู่บ้านเฮาเด้ค่ะ มีแต่คนแบบว่าก็บ่ค่อยมีปัญหาอิหยังซี้เนาะค่ะนำร้านขายของร้านอิหยังคือกันอยู่บ้านเฮาถ่ายได้สำบายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอยู่นี่ยากจักหน่อยเนาะค่ะ มื้อนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ เริ่มสิเบิดหน้าร้อนแล้วก็ดีอย่างหนึ่งมันบ่ต้อง ร้อนเนาะค่ะเนาะมันก็ อากาศเย็นๆโตแห้งๆเนาะค่ะ บ้านเฮาเมืองไทยเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะฝนตกน้ำก็สิท่วมเนาะค่ะเนาะ น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง ที่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียยังดีกว่าถึกบ่ค่ะพี่น้องค่ะลองตำป่าตำเมืองตำป่าตำดง น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคน แถวนี้สิมีอัน โรงเรียนนั่น ผู้ใหญ่พร้อมเด้อค่ะ ยามมื้อแลงตอนนี้เวลา6 โมงกว่าๆเนาะค่ะถนนโล่งเลยค่ะ เดี๋ยวอีกบ่กี่อาทิตย์ก็มืดแล้ว อีกบ่กี่อาทิตย์ก็ มันสิมืดเร็วไหมค่ะ มันสิเบิดหน้าร้อน ฮอดร้านแล้วค่ะพี่น้องค่ะ คนนั่งข้างนอกดีอยู่ค่ะดีอยู่ค่ะคนนั่งข้างนอกเบิด ตรงนี้เฮาเลยว่างเนาะค่ะเนาะ หน้านี่คนสินั่งข้างนอกค่ะ ร้านเพิ่นก็เรียบๆง่ายๆเนาะค่ะ ส่วนมากคนสินั่งข้างนอกค่ะ ดีอย่างหนึ่งค่ะ พี่น้องค่ะเบิ่งแนวมักค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องเบิ่งพริกน้ำปลาเขาเจ้าเต็มๆค่ะ เน้นๆด้วยพริกค่ะหอมๆแฟนว่าโอ๊ยฉันรับบ่ได้ฉันรับบ่ได้ซั่นเออรับบ่ได้ก็อย่า <laughs> เราเอาหยอกนะคะแล้วบอกฉันรับบ่ได้ทั้งๆที่อยู่บ้านก็มีแต่น้ำปลาค่ะ น่าฮักบ่ค่ะน้ำปลาพริก ทานมาแล้วค่ะ นี่เป็ด ผัดขี้เมานะคะเป็ดผัดขี้เมา แล้วก็ ไก่สะเต๊ะเนาะค่ะ แล้วก็ เป็ด was von dir? เป็ดคลาสสิกยะ
Mhm.
เป็ดคลาสสิกของแฟนค่ะ โอเค dann guten Appetit. มาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกัน ซิม กับพ่อกินของเพิ่นอยู่ค่ะ เอาว่ะ <laughs> ข้าวค่ะ ข้าวเพื่อเด็กวะ
Mhm.
แฟนต้องเอาข้าวหลายๆ มีเป็ดขี้เมาไข่ ก็เจ้าทีนี้ มีน้ำมันอยู่ข้างล่างแล้วค่ะ มะเขือเพิ่นก็ใส่เป็นมะเขือยาวด้วยค่ะ ซิมก่อนนะคะขออนุญาตหยิบ บ่ปานใดค่ะ ไปพริกน้ำปลา น้ำปลาพริก น้ำปลาพริกค่ะ
Schmeckt das?
โซ แฟนถามว่าแซ่บบ่มันก็บ่แซ่บปานใดเนาะค่ะ จักสิว่าจั่งใด บ่เป็นหยังดอกค่ะ Bei dir?
Mhm.
<laughs> แฟนว่าแซ่บหลายค่ะ แฟนกินเบิดเกลี้ยงเลยค่ะ แต่ว่าของข่อยกินบ่เบิดนะคะห่อกลับบ้านมันหลาย นี่ค่ะเหลือบักหลายหนึง ของแฟนกินหมด ไปค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าวอิ่มแล้ว กินข้าวอิ่มแล้วค่ะ นี่ค่ะร้านไทยอีกร้านหนึ่ง ชื่อว่าไทยคูซีนพะนะคะ คนว่างว่าง มือหลังจังสิมานะคะ ไปตลาดใดคนหลายๆ แฟนก็ได้ เซเลนดอบยามมื้อแลงเนาะค่ะ ก็สิคึกคักจักหน่อย บ่เป็นตาย่างบันได บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะ ตอนนี้เวลาก็ ใกล้สิ2 ทุ่มค่ะ กลับเนาะค่ะเนาะ กินข้าวแล้วก็กลับค่ะ อุ้ย ค่ะพี่น้องค่ะ คลิปพาพี่น้องพาแฟนมากินข้าวร้านอาหารไทยกับพ่อไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ยังให้พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาแยงเข้ามาติดตามเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ.